สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงใบผานหัวหมูเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะเป็นรูปร่างของใบผานหัวหมูนะครับ ใบผานหัวหมูที่จะกล่าวถึงในวันนี้เป็นใบผานหัวหมูที่มีขายนะครับของต่างประเทศ ก็ค้นได้มาอยู่ สาม ยี่ห้อนะครับ ที่เขาเอารูปร่างของใบผานลงในหน้าเว็บของของเขานะครับ ได้แก่ Lemken Kverneland แล้วก็ Pöttinger นะครับไปเจออยู่ สาม ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้ออื่นไม่เห็นรูปนะครับไม่ได้มีรูปแบ่งออกมาเป็นแต่ละชนิดชนิดแต่ละประเภทของของเขานะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องรูปร่างของใบผานนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในต่างประเทศเนี่ยการพัฒนาใบผานเขาพัฒนามาบนพื้นฐานของการพลิกกลบดินที่ดีนะครับ การพลิกกลบดินให้ดี ถ้ามีเศษวัชพืชหรืออย่างอื่นที่อยู่บนผิวดิน เขาจะต้องมีเครื่องมือจัดการซะก่อนนะครับ อาจจะเป็นใช้เครื่องตัด เครื่องปั่น เครื่องสับนะครับ ให้มันละเอียดแล้วก็ค่อยไถกลบ หรือว่าจะเป็น skimmer trackboard หรือว่าใบตัดดินที่เป็นจานนะครับ ตัดไปก่อนนะครับ ให้มันขาด ผานหัวหมูก็จะมีหน้าที่แค่พลิกดินนะครับ พื้นฐานของต่างประเทศมีแค่นี้นะครับ แต่ว่าในบ้านเรานะครับ ผานหัวหมูถูกออกแบบมาเพื่อไถพลิกกลบฟางโดยเฉพาะนะครับ ส่วนมากก็ไถพื้นที่ที่มีตอซังนะครับ เพราะงั้นบริบทการออกแบบมันก็จะต่างกันนะครับ ซึ่งบางคนคิดว่าถ้านำผานหัวหมูต่างประเทศเข้ามาไถนะครับ ก็จะทำให้ไถได้สวยขึ้น จริงๆอาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับบริบท เพราะว่าผานหัวหมูต่างประเทศนะครับ มาเจอฟาง เจอฟางเกาะคอไถก็อาจจะจอดเหมือนกันนะครับอ่าเพราะงั้นมันต้องมีการทดสอบทดลองพัฒนาหรือว่าทำการเอามาลองก่อนนะครับ อย่างที่สองก็คือผานหัวหมูของต่างประเทศนะครับ มันออกแบบมาหลายรูปแบบนะครับ หลายรุ่นเพื่อตอบโจทย์ในการไถดินที่ต่างกันนะครับ ซึ่งพื้นฐานของดินที่เขาแบ่งออกเป็นหลักๆนะครับ จริงๆมีมีเยอะนะครับ ชนิดของดินขึ้นอยู่กับองค์ประกอบลักษณะอะไรต่างๆนะครับ แต่มันจะแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆหลักๆนะครับ ก็คือ Light Soil Medium Soil และก็ Heavy Soil นะครับ Light Soil ก็คือดินทรายนะครับ Heavy Soil บ้านเราก็น่าจะใกล้เคียงดินเหนียวที่สุดนะครับ Medium Soil ก็คืออยู่ระหว่างกลางนะครับ ในการแบ่งอันนี้เขาไม่ได้ใช้ ประเภทของดินที่เขาแบ่งกันตามบ้านเราตามเอกสารวิชาการที่เราเคยอ่านมานะครับ อันนี้มันเป็นลักษณะของดินนะครับ Light Soil Medium Soil Heavy Soil ที่เขาแบ่งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นลักษณะของดินนะครับ ทดสอบโดยการเทน้ำลงไปนะครับ ถ้าเป็น light soil น้ำก็จะซึมเร็วลงลึกนะครับ แคบๆ ถ้าเป็น medium soil ก็กลางๆนะครับ ถ้าเป็น heavy soil ก็ซึมได้น้อยแต่กระจายออกนะครับ เพราะงั้น heavy soil ก็คือดินที่มันแน่นมันเหนียวนะครับ ไถไปก็อาจจะแตกไม่ดีนะครับ แตกละเอียดเป็นก้อนๆไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีผลต่อการออกแบบใบผานนะครับ มาดูยี่ห้อแรกนะครับของ Lemken อ่ามีหลายรุ่นนะครับ ก็จะไล่ไปทีละอันอ่ายี่ห้อแรกนี่จะอธิบายละเอียดหน่อยนะครับ เพื่อลงรายละเอียดในแต่ละส่วนนะครับ รุ่นแรก บี สามสิบห้า นะครับ บี สามสิบห้า เนี่ยเหมาะสำหรับ Light to Medium Soil นะครับ ก็คือดินทรายกับดินออกร่วนๆนิดนึงนะครับ ไม่ถึงเหนียวมาก ลักษณะของใบผานก็จะเป็นใบสั้นๆ โค้งๆนะครับ อาจจะบิดไม่เยอะสังเกตดูเงาสะท้อนนะครับ อาจจะบิดไม่เยอะ ก็อยู่เป็นพวกไซลินดอยอะไรแบบนี้ สังเกตดูใบผานนะครับคำว่าสั้นนี่คือมันจะยื่นออกไปหนึ่งเท่าของหน้ากว้างนะครับ ใบตัดดินด้านล่างยาวประมาณห้าสิบ ใบผานนะครับ มันก็จะยื่นออกไปราวๆเกือบหนึ่งร้อย มีเหล็กที่เป็นเหล็กเสริมเอาไว้เกลี่ยดินด้วยนะครับ ก็จะออกแบบประมาณนี้โดยพื้นฐานของผานหัวหมูต่างประเทศ รูปทรงแบบนี้มีมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Universal ก็คือเอาไว้ไถแบบทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะครับ ค่อนข้างไถกว้างนะครับ การที่ออกแบบใบผานให้โค้งสั้นๆนะครับ แบบนี้ไม่ได้บิดนะครับ เป็นโค้งตรงๆสั้นๆแบบนี้ จุดเด่นมันคือมันจะทำให้ดินแตกละเอียดเป็นก้อนนะครับ ก็คือความสามารถในการบดดินดีบ้านเราก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ ที่มีขายอยู่บ้านเราส่วนมาก แต่ว่าอาจจะพลิกดินได้ไม่ดีเท่านี้นะครับ เพราะว่าทั้งความกว้างความยาวความสูงอันนี้เขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ ถ้าเป็นเทียบกับบ้านเราไถบางรุ่นสูงเกินไปนะครับ บางบางรุ่นยาวเกินไปทำไมบอกว่ายาวเกินไป เพราะว่าเอาไปไถแล้วนะครับ ดินมันไม่ได้ไปสุดใบผาน มันไปแค่นิดเกือบครึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งของใบผาน แล้วมันก็ตกคว่ำลงแล้ว แต่ใบผานทำยาวไป อันนั้นไม่มีประโยชน์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าใบผานของต่างประเทศเวลาเอาไปเอาไปไถนะครับ มันถูกขัดสังเกตรอยขัดของใบผานต่างประเทศ มันจะขาวทั่วกันทั้งใบเลยนะครับ นั่นคือเขาออกแบบมาดีนะครับ แต่ถ้าเป็นไถบ้านเรานะครับ ยังมีบางรุ่นยังมีบางรุ่นนะครับอ่าไถไปนะครับ โดนส่วนที่ไม่โดนดินเลยก็มีนะครับ นั่นคือเขาออกแบบบนพื้นฐานงานช่างช่างฝีมือจากประสบการณ์นะครับ มันมันก็จะเป็นประมาณนั้นในตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจ รุ่นที่สองนะครับ บี สี่สิบ บี สี่สิบ จะคล้ายๆกันกับ บี สามสิบห้า เอาง่ายๆคือข้างล่างนะครับ ใบตัดดินข้างล่าง ตัว point ตัวชินข้างๆนะครับ ตัวใบตัดดินด้านข้าง เหมือนกันเด๊ะต่างกันแค่ใบผานนะครับ ส่วนที่ต่างกันก็คือความโค้งที่ต่างกัน มองจากด้านบนก็คือมันจะคว่ำลงได้เยอะกว่า หมายความว่ามันออกแบบให้โค้งเยอะกว่า โค้งเยอะกว่าก็คือพลิกดินได้ดีกว่า บดดินให้แตกละเอียดได้ดีกว่านะครับ สังเกตดูเขาจะบอก working depth working depth ก็คือความลึกที่จะต้องไถนะครับ ความลึกที่เหมาะสม สี่สิบ เซน สี่สิบ เซนถือว่าลึกนะครับ โดยปกติก็จะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ ของต่างประเทศถ้าไถพลิกดินธรรมดา แต่ถ้า ใบสั้นนะครับ มันจะเป็นลักษณะของมันเลยนะครับ ใบสั้นก็คือเขาจะเอาไว้ไถลึก เอาไว้บดดินให้ละเอียดนะครับ ก็คือดินที่เหมาะก็จะเป็นดินทรายนะครับ ซี สี่สิบ นะครับ ซี สี่สิบ เค ยู บี ก็อาจจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็เป็นรุ่นย่อยนะครับ แต่ ซี สี่สิบ นี่คือรุ่นหลักนะครับ เป็นใบผานแบบบิด อ่า สังเกตดูก็รู้นะครับ เป็นแบบบิด มันจะบิด อ่า บิดแบบเห็นชัดเจนเลยว่าฝั่งหนึ่งหงาย ฝั่งหนึ่งบิดนะครับ ไม่มีโค้งทับกันนะครับ ก็ถ้าเป็นใบแบบบิดเนี่ย มันจะไถดินที่เป็น heavy soil นะครับ ดินเหนียวได้ค่อนข้างดี ก็คือพลิกดินเหนียวได้ดีนะครับ แต่ว่าการพลิกดินเหนียวได้ดีเนี่ย มันจะสูญเสียความสามารถบางอย่างไปนะครับ ก็คือความสามารถในการบดดินให้แตกละเอียด ก็คือใบมันไม่โค้งนะครับ มันพลิกดีแต่มันจะบดดินไม่ค่อยดีเท่าแบบโค้งนะครับ working depth นะครับ ไถลึกที่เหมาะสมก็คือ สามสิบ เซน อ่า ก็จะต่ำกว่านะครับ แต่ว่าใบยาวกว่า สังเกตดูนะครับ ไถได้ตื้นกว่า แต่ว่าใบจะยาวกว่านะครับ หน้ากว้าง สี่สิบ นะครับ ก็ถือว่าแคบนะครับ ถ้าเทียบกับ ห้าสิบ แล้วก็ยาวไปข้างหลัง ใบยาวกว่านะครับ แต่ว่ายื่นออกมาแค่ แปดสิบ เห็นไหมครับ ใบมันจะยื่นออกมาจากใบตัดดินด้านล่าง แปดสิบ นะครับ ก็คือยื่นออกมา หนึ่ง เท่า รุ่นต่อไป ดี ห้าสิบ นะครับ เขาจะใช้คำว่า Universal Body for Light to Medium Soil นะครับ ก็คือเป็น Universal ผานแต่ละยี่ห้อจะมีรุ่นนี้ประจำของตัวเองนะครับ ก็คือ Universal ไถตั้งแต่ดินทรายยันดินเหนียวเลยนะครับ ก็ถ้าภาษาบ้านเราก็คือเป็นเป็ดนะครับ บินก็ได้ไม่ดีเท่านกนะครับ ว่ายน้ำก็ไม่เก่งเท่าปลา ขันก็ไม่เพราะเท่าไก่อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือมันทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่อาจจะไม่ดีเท่ารุ่นที่มีประจำนะครับ บดดินก็สู้แบบ บี สาม บี สี่สิบ ไม่ได้นะครับ พลิกดินอาจจะสู้แบบ อ่า ซี สี่สิบ ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันทำได้ทุกอย่างนะครับ เป็นกึ่งๆนะครับ working depth สามสิบเจ็ด เซน อ่า ต่อไปเป็นรุ่น ดับเบิลยู สี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสอง นะครับ พื้นฐานอันเดียวกันต่างกันแค่ขนาดใบนะครับ ใบที่มีพื้นที่เยอะกว่าเรียก ดับเบิลยู ห้าสอง นะครับ เขาก็จะไฮไลท์เป็นสีเทาๆนะครับ สังเกตดูรูปร่างของใบผานก่อนนะครับ มันจะเป็นรูปร่างของ ดี ห้าสิบ ที่ใบยาวนะครับ สังเกตดูหน้ากว้างแค่ สี่สิบ ของ ดี ห้าสิบ จะยื่นออกมาแค่ครึ่งหนึ่งก็คือราวๆหนึ่งร้อยนะครับ แต่อันนี้โดดมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ใบมันก็จะยาวออกมา การโค้งการพลิกคว่ำพลิกสังเกตดูใบข้างหลังของใบครับ เราจะเห็นข้างหลังของใบผานเยอะกว่า ดี ห้าสิบ นะครับ มันก็จะคว่ำได้เยอะกว่านะครับ คว่ำได้เยอะกว่าก็คือพลิกดินได้ดีกว่า แต่ว่าพลิกดินได้ดีกว่าก็คือมันจะมา มาด้วยใบผานที่ยาวขึ้น ใบผานที่ยาวขึ้นก็คือราคาที่จะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ในเรื่องของการผลิตนะ เดี๋ยวไม่ว่ากันครับ ก็เอาแค่ลักษณะของใบผาน เวลาเอาไปประกอบมันมีผลนะครับ อ่า มันก็จะต้องอยู่ในโครงที่ออกแบบให้เกยกันนะครับ มุมมันก็จะได้ไม่เยอะเหมือนใบสั้นนะครับ ใบสั้นมันก็จะประหยัดด้านยาวของโครงผานนะครับ ถ้าใบยาวมันก็ต้องยาวไปอีกนะครับ ก็มันพลิกดินได้ดีนะครับ เพราะใบมันยาวและคว่ำลงเยอะนะครับ working depth สามสิบ เซน ไถได้ตื้นๆนะครับ ไถได้ไม่ลึกเหมือน ใบที่เอามาบดดินนะครับ บี เอส สี่สิบ และ บี เอส สี่สิบสอง นะครับ เป็นเวอร์ชั่นของ บี สามสิบห้า บี สี่สิบ ที่เปลี่ยนใบเป็นใบซี่นะครับ ใบซี่นะครับออกแบบมาเพื่อ Heavy Soil นะครับ ที่เป็นแบบติดนะครับ ชอบติดมันมี Heavy Soil ที่ไม่ติดนะครับ ก็คือดินพวกแห้งๆ แต่ถ้า Heavy Soil ที่เปียกๆ ชื้นๆ นิดนึงก็คือดินเหนียวที่โดนน้ำบ้านเรานะครับ มันก็จะชอบติดใบผานนะครับ เขาก็จะออกแบบให้มันเป็นซี่เพื่อลดอาการดินติดใบผานนะครับ ซี เอส สี่สิบ นะครับ ซี เอส สี่สิบ Hybrid ซี เอส ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เสริม ซี เอส ห้าสิบ ก็จะยาวขึ้นมาอีกนะครับ ยาวออกมาจาก ซี เอส สี่สิบ นะซี่ก็จะยาวขึ้นมานะครับ เป็นใบแบบซี่ที่เป็นเหมือน บี สามสิบห้า กับ บี สี่สิบ นะครับ ก็คือความโค้งของใบนะครับ มันจะบิดโค้งได้เยอะกว่าและยาวกว่านะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซี เอส สี่สิบ ก็จะยาวกว่านะครับ แบบซี่เป็นใบซี่ที่ยาวนะครับ ไถได้หมดเลยตั้งแต่ Light Soil to Heavy Soil นะครับ ถ้าเราดูในคลิปใน YouTube นะครับของต่างประเทศ มันก็จะมีรุ่นที่เขาทำแบบเป็นออกมาบ่อยๆ ก็จะเป็นรุ่น ซี เอส สี่สิบ นี่แหละนะครับ ที่ทำเป็นคลิปออกมาของแบบซี่ ของแบบใบก็จะมีรุ่นหนึ่งที่ใบยาวๆนะครับ เขาชอบใช้กันนะครับ ยกเว้นว่าเอาไปใช้งานเฉพาะก็ใช้ใบสั้นนะครับ ใช้กับดินทรายอะไรแบบนี้นะครับ ยู เอส สี่สิบ อ่า ยู เอส สี่สิบ Universal Slash Moldboard นะครับ ก็คือรุ่น ดี ห้าสิบ ที่เป็นแบบซี่นะครับ Working Depth สี่สิบ เซนนะครับ ไถดินทรายถึงดินร่วนนะครับ อ่า ก็โค้งๆแบบนี้เอาไปไถดินที่เป็น heavy soil นะครับ อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันมันโค้งนะครับ พอดินมันมาเจอนะครับ ดินมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ มันก็ต้องใช้แรงเยอะ ก็คือแรงฉุดมันก็เยอะนะครับ เพราะงั้นมันก็จะเหมาะกับดินทรายนะครับ กรณีไถที่โค้งๆ ส่วนไถที่เป็นแบบบิดก็จะเหมาะกับดินเหนียวนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของใบผานอยู่แล้วนะครับอ่ะมาดูยี่ห้อที่สองนะครับ Kverneland Kverneland เนี่ยจะแบ่งออกเป็นกลุ่มๆนะครับ ตามลักษณะของการใช้งาน ก็มีรูปนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารูปนี้อยู่กลุ่มไหนนะครับ ก็ดูจากชื่อไฟล์ของรูปนะครับ ก็ใช้การคาดเดาเอานะครับ ว่ารูปนี้ควรจะเป็นของกลุ่มนี้นะครับ แต่ว่าการแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ ก็คือมันมันจะขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ของ Kverneland นี่แบ่งไม่เหมือนเพื่อนนะครับ จริงๆยี่ห้ออื่นก็ตามนี้แหละนะครับ แต่ว่าเขาจะบอกเป็นชื่อย่อยไปเลยนะครับ ว่ารุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ แต่อันนี้บอกเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกนะครับ เบอร์แปด เบอร์เก้า เบอร์สิบสี่นะครับ เป็น Universal Design ในกลุ่มนี้นะครับ ก็จะต่างกันที่ความยาวใบผานนะครับ Universal Design หมายความว่าจะเป็นผานสั้นๆนะครับ เพื่อเอาไปไถให้พลิกดินที่เป็นดินทรายสับละเอียดดินได้ได้นะครับ ก็สามารถบดดินได้ ก็ Universal Design นะครับ ก็จะเป็นใบสั้นๆ โค้งๆนะครับ อาจจะบิดเล็กน้อยนะครับ ไม่บิดมากนะครับ เอาไว้ใช้ไถดินทรายจนถึง medium soil นะครับ ไปออกกึ่งกึ่ง heavy soil ที่อาจจะไม่มากนะครับ ดินเหนียวไม่มาก เหนียวเหนียวต้นๆนะครับ ก็ก็จะเป็นพื้นฐานประมาณนี้นะครับ กลุ่มที่สองนะครับ เป็น universal body for medium to heavy soil นะครับ ก็คือสำหรับดินร่วนไปจนถึงออกไปเหนียวเลยนะครับ ลักษณะของใบผานเดาได้เลยนะครับ ว่าเป็นแบบซี่ใบยาว แล้วเป็นแบบ helix ก็คือแบบบิดๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนั้น และกลุ่มที่สามนะครับ เป็นกลุ่มไถพิเศษออกแบบมาพิเศษนะครับ เบอร์สามสิบสี่กับสามสิบแปด เบอร์สามสิบสี่กับสามสิบแปดเนี่ยรูปร่างเดียวกันนะครับ ต่างกันที่เบอร์สามสิบสี่เป็นใบพลาสติกใบเบอร์สามสิบแปดอ่าเป็นใบเหล็กนะครับ ก็ดูจากหมายเลขนะครับ มันก็จะเป็นใบเพิ่งพัฒนาขึ้นมานะครับคำว่าเพิ่งพัฒนาก็น่าจะนานแล้วแหละนะครับ เป็นใบรุ่นหลังๆนะครับ ก็ลักษณะของใบนะครับ ก็จะยาวอ่าเป็นแบบ helix โค้งด้วยนะครับ เป็น semi helix เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเกิดจากการพัฒนาต่อยอดมาจากผานรุ่นแรกๆนะครับเบอร์สามสิบสี่กับสามสิบแปด ซึ่งเราดูในคลิปของ Kverneland นะครับ ที่เขาปล่อยออกมาโดยส่วนมากก็เป็นเบอร์สามสิบแปดนะครับ เป็นใบยาวๆบิดๆนะครับ ดูรู้เลยเบอร์สามสิบแปดนะครับ แล้วก็ Ecomat Ecomat นี่คือเป็นผานที่ออกแบบมาเพื่อไถตื้นๆนะครับ เพื่อวัตถุประสงค์พิเศษนะครับ อาจจะเติมนั่นเติมนี่เข้าไปนะครับ ไถดินที่มีหญ้ามีอะไรนะครับ ก็ออกแบบมานะครับเพื่อเป็นไถพิเศษเรียก Ecomat นะครับอ่ะก็จะกลุ่มๆประมาณนี้นะครับของ Kverneland หลังๆนี้จะพูดเร็วนะครับ เพราะว่าการแบ่งกลุ่มมันก็จะเหมือนเดิม ยี่ห้อที่สามนะครับ Pottinger Pottinger นะครับอ่าไปอ่านในเว็บ Official นะครับ เขาใช้ชื่อการค้าว่า Durastar นะครับ เหมือนเป็นรุ่นของใบผานนะครับ ใบผานตัวนี้นะครับ เขาใช้ความหนาอยู่ที่แปดมิลลิเมตรอ่าผาน Durastar นะครับ มันออกแบบพิเศษ ยี่ห้ออื่นน่าจะออกแบบพิเศษเหมือนกันนะครับ ก็คือมันเป็นสาม layer อ่าแปดมิลเนี่ยหารสามนะครับแปดหารสามเพราะว่ามันน่าจะใช้ใบอ่าใช้เหล็กที่ความหนาเท่ากันนะครับ หน้าหลังเนี่ยเป็นใบเป็นเหล็กแบบแข็งนะครับ เพื่อสัมผัสกับดินนะครับ เวลาเสียดสีกับดินก็จะทนการขัดสีได้เยอะกว่านะครับ ตรงกลางเป็นเหล็กอ่อน เหล็กอ่อนเพื่อสามารถทำให้มันบิดมันให้ตัวได้เวลาไปเจอหินไปเจออะไรครับงองอนะครับ ก็เป็นลักษณะเฉพาะอันนี้อ่านดูในเว็บนะครับ ก็มีสองประเภทนะครับ มีแบบซี่กับแบบใบ สังเกตดูแบบใบนะครับแปดมิลลิเมตรแบบซี่สิบสองมิลลิเมตรนี่คือความหนามันนะครับ เพราะงั้นในคลิปนะครับที่มีแนวคิดจะเปลี่ยนจากใบแบบซี่ไปเป็นใบแบบใบผานนะครับ เพราะเหตุผลนี้ลดจำนวนการขึ้นรูปนะครับ ใบซี่นี่ต้องขึ้นรูปประมาณ เจ็ดแปด ซี่นะครับ เจ็ดแปด ชิ้น แต่ถ้าเป็นใบผานก็ขึ้นรูปอยู่สี่ชิ้นนะครับ ครึ่งๆเลยนะครับ เขาก็จะอธิบายคุณลักษณะต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครับ เอา ลักษณะของใบผานนะครับ ใบผานใบแรกนะครับเป็น long curve long curve ก็จะเป็นแบบ semi helix นะครับ เป็นใบยาวๆ อาจจะยาวไม่มากแต่ถือว่ายาวนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ working depth ก็อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า เห็นไหมครับ ครึ่งหนึ่งอ่าก็จะอยู่เนี้ยนะครับ furrow clearance ก็คือเวลาไปวางนะใบมันยาว สี่สิบห้า ก็จริงหน้ากว้าง สี่สิบห้า แต่เอาไปวางครับเขาก็จะวางให้มันห่างกัน สี่สิบ ยืดได้ถึง ห้าสิบ อ่ะ รุ่นแรกนะครับ ยี่สิบเจ็ด ดับเบิลยู ซี นะครับ ดูลาสตาร์นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ดูลักษณะใบอ่ะจะคล้ายๆกับ ดับเบิลยู สี่สิบ ของเลมเคนประมาณนั้นนะครับ ก็จะโค้งๆคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่รายละเอียดเล็กน้อย แต่หลักการใบมันก็จะบิดๆคล้ายๆกันเห็นไหมครับ ดับเบิลยู ซี อ่า สี่ หนึ่ง ดับเบิลยู นะครับ สี่ หนึ่ง ดับเบิลยู นี่คือ ยี่สิบเจ็ด ดับเบิลยู ซี ที่โค้งสังเกตดูด้านหลังนะครับ สีแดงๆ เราก็จะเห็นสีแดงเยอะกว่า ก็หมายความว่ามันคว่ำลงไปเยอะกว่า การคว่ำลงไปเยอะกว่าก็คือพลิกดินได้ดีกว่า บดละเอียดดินได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือแรงต้านก็จะเยอะตามมาด้วยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับ heavy soil นะครับ แล้วก็ stick soil อ่ะก็ใบยาวๆนะครับ มันมันไถ heavy soil ได้อยู่แล้วนะครับอ่า work width ความกว้างนะครับ ก็คือ สี่สิบห้า เซน working depth สามสิบ นะครับประมาณเนี้ย สี่สิบหก ดับเบิลยู ซี นะครับ มันก็คือ สี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู ที่ใบยาวขึ้นอ่าใบยาวขึ้นแน่นอนนะครับ แพงขึ้น ก็คือพลิกดินได้ดีขึ้นนะครับ working width นะครับ ห้าสิบสี่ working depth สามสิบห้า ก็คือใบตัดดินมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ กว้างขึ้นกว่า สี่สิบเอ็ด นะครับ ใบก็จะยาวขึ้นนะครับนะจริงๆมันคือ สี่สิบเอ็ด upsize นั่นแหละนะครับ รูปร่างที่สอง universal body นะครับอ่าก็เราก็จะเห็นใบผาน universal ในทุกยี่ห้อนะครับ อารมณ์ประมาณใบผาน universal นี่อารมณ์ประมาณรุ่น standard รุ่นถูกรุ่นพื้นฐานอะไรแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการของดีราคาถูกไถได้ทุกดินเลยนะครับถ้าเอามาขายบ้านเราน่าจะขายได้ ก็เหมือนกับของเลมเคนของเวอร์เนแลนด์นะครับ ก็คือเป็นใบโค้งอ่าเป็น cylindroid นะครับเป็น cylindrical cylindroid นะครับ ก็ถ้าเป็นทรงกระบอกก็คือมันจะขึ้นรูปได้ง่ายราคาถูกนะครับกว่า helix ก็เป็นธรรมดาที่ผานทุกยี่ห้อจะมีผานใบผานแบบนี้นะครับไถก็พลิกดินได้ดีนะครับ ถ้าออกแบบมาดีความยาวเหมาะสมนะครับ ก็ Universal Body นะครับ สามสิบหก ยู ดับเบิลยู ซี Durastar นะครับ ก็จะใบสั้นๆ เหมาะสำหรับทุกสภาพดินเลยนะครับ Most Soil นะครับ Working Width ห้าสิบ Working Depth สามสิบ นะครับ ก็ถือว่าไถลึกนะครับ ความลึกที่เหมาะสมก็คือเกินครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าไถลึก สังเกตดู Universal Body จะไถลึกนะครับ เกินครึ่งหนึ่งของหน้ากว้างนะครับ กว้าง ห้าสิบ ก็ไถลึกได้เกิน ยี่สิบห้า นะครับ มันถึงจะพลิกได้สวยนะครับ ถ้าจะพลิกได้สวยก็คือต้องต้องโกยดินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน แล้วก็สาบไปนะครับ มันก็จะถมร่องก็จะไม่เห็นร่องนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ helix helix ทำไม่ได้นะครับ helix มันก็จะแค่บิด มันก็จะเป็นร่องใครร่องมันนะครับ ก็จะต้องมีล้อเหยียบดินนะครับ เอามาเหยียบเพื่อให้มันได้สวยขึ้น แต่ถ้าเป็น Universal ก็คือมันมันไถลึก พอไถลึกมันก็ขุดดินขึ้นมาสาดถมร่องนะครับ ยิ่งไถด้วยความเร็วสูงดินสาดไปร่องหายเลยนะครับ อ่า ยิ่งไถดินทรายด้วย สามสิบเก้า ยู ดับเบิลยู ซี นะครับ น่าจะเหมือนกันกับ สามสิบหก ต่างกันที่ขนาดใบนะครับ อ่า ขนาดใบจริงๆด้วยนะครับ Large Universal นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ขนาดก็คือ up size ขึ้นมานะครับ ใหญ่กว่านะครับ ใบใหญ่กว่า หน้ากว้างกว่า และประเภทสุดท้ายนะครับ แบบซี่ อ่า ทุกยี่ห้อมีแบบซี่นะครับ เพื่อไถดินที่เป็น heavy soil ที่มันติดใบผานนะครับ ชอบติดนะก็ลดการติดได้โดยเบื้องต้นนะครับ สามสิบห้า ดับเบิลยู เอส เอส Durastar นะครับ Working Width ห้าสิบสี่ Working Depth สามสิบห้า ก็อันนี้เหมาะสำหรับดินที่เป็นดินร่วนนะครับ เป็นเศษพืชปึ๊บ อ่า ก็จะไม่โค้งเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูใบข้างบนก็จะไม่คว่ำเท่าไหร่นะครับ ก็ก็เอาไว้ไถลึกนะครับ สามสิบแปด ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอส Durastar นะครับ รุ่นต่อไป Rodax นะครับ อ่า รุ่นนี้เขาบอกเลยนะ Excellent Climbing นะครับ ก็คือบดละเอียดให้ดินแตกได้ดีนะครับ ทำไมมันบดได้ดี เพราะว่าสังเกตดูใบผานนะครับ มันคว่ำลงเยอะ มันโค้งเยอะนั่นแหละนะครับ โค้งเยอะก็คือบดดินได้ดีนะครับ ดินก็จะแตกละเอียดนะครับ เป็นแบบซี่ เป็น Heavy Soil ที่ดินแข็งๆหน่อยนะครับ และรุ่นสุดท้าย ห้าสิบ อาร์ ดับเบิลยู เป็นใบพลาสติกนะครับ มีใบพลาสติกนะครับ อันนี้เป็น Robalon S นะครับ ของ Lemken ของ Kverneland นะครับ ใช้ พี อี อันนี้ใช้ Robalon นะครับ สิบห้ามิลลิเมตร ความหนาเซนครึ่งนะครับ ก็จุดประสงค์เดียวกันนะครับ ก็คือเอาไว้ไถเอาไว้ไถบริเวณที่มันชื้นนะครับ มันชื้นแฉะ มันก็จะเกาะใบผานได้ดีกว่า พอเอาพลาสติกมาไถนะครับ มันก็ลื่นกว่านะครับ แต่จุดด้อยก็คือไม่เหมาะกับบริเวณที่มีหินเยอะๆนะครับ คมๆไม่เหมาะนะครับ อ่ะ ก็เอาข้อมูลใบผานนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง ถ้าใครสนใจก็ไปค้นเพิ่มได้นะครับ ก็ค้นเข้าไปในหน้าเว็บ Official เขานั่นแหละนะครับ เขาก็ถ้าเว็บไหน ทำเว็บดีๆนะครับ เขาก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาลงเพื่อเป็นการให้ข้อมูลผู้ซื้อนะครับ ได้ตัดสินใจซื้อจะเอารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็จะต้องติดต่อตัวแทนฝ่ายขายอะไรแบบนี้นะครับ การขายของพวกนี้ของต่างประเทศเขาจะคล้ายๆโชว์รูมขายรถบ้านเรานะครับนะประมาณนั้นนะครับ มีปัญหาเข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันแพงนะครับ ถ้าไปหาช่างก็เบิกอะไรศูนย์เอาอะไรแบบนี้นะครับ ก็คอนเซปต์นั้นนะครับ ก็เอาข้อมูลมาฝากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะซื้อ นะครับ ก็ไปดูใบผานนะครับ ว่าที่เราต้องการซื้อโค้งได้ไหมนะครับโค้งคว่ำลงแบบนี้จะเอาไปไถดินทรายจะเอาไปไถดินเหนียวโค้งแบบนี้อันไหนได้นะครับอ่าถ้าในคลิปไม่ละเอียดก็เข้าไปค้นจากเว็บ Official ของเขาได้เลยนะครับ ข้อมูลในนั้นมีเยอะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้พูดเยอะไม่ได้ขนาดพูดขนาดนี้แล้วไม่ลงรายละเอียดนะครับ ไปแบบลวกๆก็ยังใช้เวลาขนาดนี้นะครับ ก็มันต้องใช้เวลาศึกษานะครับ ก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังศึกษากำลังตัดสินใจนะครับ หรือกำลังพัฒนาใบผานหัวหมูนะครับ ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ